สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภานะคะ ก็ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ และไม่ทราบว่าตัวเองเกิดลัคนาอะไร ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรนะคะ ก็เข้าไปได้ที่เพจดูดวงแบบตะวันตก by Annie Holo นะคะ หรือว่าจะถามตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่มาฟังแล้วบอกว่าคลิปมีปัญหา คือมีคนมาคอมเมนต์เยอะมาก ซึ่งเราก็แปลกใจ ว่าเอ๊ะทำไมมีคนเมนต์เยอะจังเลย แต่เรา ก็ยังเฉยๆนะคะ แต่พอดี มีลูกค้าคนหนึ่งที่เขามีคิวนะคะ ที่ต้องดูกับเรา ตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็คือเช้าวันเนี้ย เขาก็บอกว่าคลิปมีปัญหาจริงๆ เราก็เลยกลับไปฟัง แล้วซึ่งมันมีปัญหาจริงๆด้วย เสียงมีปัญหานะคะ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆนะคะ และทีนี้เรามาอัปเดตดวงดาวกันนะคะ ของเดือนเมษายนนะคะ ก็วันที่ 5 มีนิวมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ 12 อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยใช้เวลากับตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าคิดตรึกตรองเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่ผ่านมานะคะ คือเรือนที่ 12 เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ลักษณะคือ <coughs> อยู่กับตัวเองนะคะ แล้ววันที่ 17 เมษายนเนี่ย ดาวพุธเดินเข้าสู่เรือนที่ 12 เหมือนกัน ดาวพุธคือเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดนะคะ เวลาเข้าไปอยู่ในเรือนที่ 12 อาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดเยอะ คิดถึงเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่ผ่านมาว่าอะไรตอบโจทย์คุณไม่ตอบโจทย์คุณ อันนี้มันสมควรจะ ไปทางซ้ายหรือทางขวาดีนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยคิด แต่ตอนนี้อาจจะคิดแล้วนะคะ เพราะว่า 1 ยูเรนัสมาแล้วนะคะ ยูเรนัสดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือมันอยู่ในเมษมา7 ปีกว่าๆถึง 8 ปีนะคะ ก็ตอนนี้ย้ายราศีแล้วนะคะ ก็คือมาอยู่ในราศีของคนพฤษภ แล้วมันเป็นธาตุดิน คุณเป็นคนธาตุดินที่ไม่ค่อยยอมเปลี่ยน แต่ว่าดาวยูเรนัสเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เวลาเข้ามามันจะทำให้คุณอึดอัด มีเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่อยากเปลี่ยนเลย แต่คุณก็จะต้องเปลี่ยนนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น และทีนี้วันที่ 18 เมษายนมีฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ 6 นะคะ ก็คือเรือนที่ 6 หมายถึงการงานสุขภาพ นะคะ ยูเรนัสอาจจะมาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะ คุณต้องออกกำลังกาย ถึงเวลาแล้ว การงานอันนี้มันไม่ตอบโจทย์คุณ ไปเถอะ ไปที่อื่น คุณไม่อยากเปลี่ยนหรอก แต่ เหมือนกับมันมาแล้วมันทำให้คุณอึดอัด คุณอยู่ไม่ได้ คุณจะต้องเปลี่ยนมันนะคะ และทีนี้วันที่ 20 ดาวศุกร์เดินเข้าสู่เรือนที่ 12 อีกนะคะ ก็คืออาจจะมาคิดตรึกตรองเรื่องราวของความรัก บางคนอยู่กันมาตั้งนาน ไม่เคยคุยกันเรื่องแต่งงาน ไม่เคยคุยกันเรื่องอนาคต ไม่เคยพาไปหาคุณพ่อคุณแม่ อะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ หรือคนบางคนอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกคนไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย เมื่อก่อนเคยเป็นยังไงอย่างนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น ไม่มีการปรับปรุง ไม่มีการพัฒนา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยเหมือนกับว่า ฉันคิดว่าฉันพอแล้วนะคะ ลักษณะแบบนั้น แล้วเรามาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ตรงกลางนะคะ ไพ่สี่ดาบ อยากจะบอกว่าเป็นช่วงที่คุณคิดตรึกตรองเยอะมากนะคะ อย่างที่บอกว่าดาวเรือน12เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คุณใช้ความคิดเยอะนะคะ ว่าจะเดินหน้าต่อไปดีไหม ไปทางซ้ายหรือทางขวาดีนะคะ สฟิงค์ข้างหน้านะคะ สีขาวและสีดำ ก็คือถ้ามันไปทางไหนมากเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่ดีนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยห่วงคนพฤษภเท่าไหร่ เป็นคนที่ คิดอะไรเนี่ยค่อนข้างคิดเยอะ คิดนาน คิดจนแบบเหมือนกับว่า รู้จริงๆถึงจะลงมือทำนะคะ ลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วไพ่2ใบนะคะ ด้านบนกับด้านล่างนี่เหมือนกันนะคะ คือขาวกับดำนะคะ นั่นก็ขาวกับดำนะคะ เป็นลักษณะเดียวกัน คนที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็จะดีมากนะคะ ตอนที่ดาวเดินเข้าสู่เรือนที่12 เหมือนกับว่าคุณอาจจะคิดอะไรที่ คนอื่นคิดไม่ได้ หรือไม่เคยคิดได้มาก่อน หรือว่าคุณไม่เคยคิดถึงจุดนี้มาก่อน แต่ด้วยความที่คุณน่ะอยู่กับตัวเองมากขึ้นในช่วงเดือนเมษา อาจจะคิดถึงในจุดที่เรา เฮ้ย เมื่อก่อนเราเคยมองข้ามมาได้ยังไง อะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็อยากจะบอกว่า เป็นไพ่ที่ดีทั้ง2ใบเลยนะคะ เป็นไพ่ Major Arcana นะคะ แล้วก็ยังมีไพ่ The Lover นะคะ เป็นไพ่2 2นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น choice ตัวเลือกนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงดีนะคะ เหมือนกับว่าเรื่องคู่ครอง ถ้าเกิดเรื่องคู่ครองเรื่อง partner หุ้นส่วนนะคะ บางคน มีปัญหากันนะคะ มีปัญหากับ partner เรานะคะ หุ้นส่วนเราทะเลาะกัน แต่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่อาจจะทำให้ผิดใจกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องทำงานคนเดียวนะคะ ด้วยไพ่9ไม้เท้ากับไพ่10ไม้เท้านะคะ ก็เหมือนกับว่าการมีปัญหากันก็เหมือนกับว่าเขาอาจจะ ไม่โอเค ทำให้คุณต้องทำงานอยู่คนเดียว ซึ่งมันก็หนักและก็เหนื่อย แต่ว่าคนพฤษภเนี่ยก็อดทนนะคะ แล้วมันก็ จะทำให้คุณคิดว่า เอ๊ะ มันจะไหวไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันจะดีไหม มันถึงเวลาที่คุณต้องคิดตรึกตรองเกี่ยวกับ partner หุ้นส่วนคนนี้นะคะ แต่อยากจะบอกว่า คุณจะมี partner หุ้นส่วนคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆ เพราะว่ามันมีไพ่6ถ้วยนะคะ ก็คือหมายถึงคนเก่าๆ อาจจะเป็น partner หุ้นส่วนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่3เหรียญ อาจจะเป็นการลงทุนร่วมหุ้นกันเรื่องธุรกิจการค้านะคะ ที่มากกว่า2คนขึ้นไปนะคะ มีการประชุม มีการดีลงานกันอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าไพ่5ถ้วย คุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่านะคะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมา เพราะว่าไพ่6ถ้วยนี่แหละนะคะ อาจจะกลับมาเคลียร์ปัญหาที่มันเคยมีกันมานะคะ ว่าจะจบแบบไหน จะจบยังไง บางคน เป็นคนโสดอาจจะมีเพื่อนเก่าย้อนกลับเข้ามาแฟนเก่าย้อนกลับเข้ามาอาจจะมา คุยอาจจะคิดว่าเอ๊ะตอนนั้นเรามีปัญหาอะไรกันแล้วตอนนี้พอเราเจอกันปัญหาแบบเดิมมันยังอยู่ไหมเราสามารถจะพัฒนาได้ไหมนะคะแล้วก็บางคนที่มี ครอบครัวแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่า บางคนก็คือครอบครัวมีความสุขอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะอาจจะมีการพากันเดินทางท่องเที่ยวนะคะแบบนี้ได้เพราะไพ่ The Chariot หมายถึงการเดินทางนะคะเมื่อมันอยู่ใกล้กันก็อยากจะบอกว่ามีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว แต่ว่าบางคนที่เหมือนกับว่ามีปัญหาครอบครัวนะคะดีลกับคนที่เป็นคนเจ้าชู้นะคะอย่างที่บอกสิ่งที่คุณจะเอาชนะคนเจ้าชู้ได้คือคุณต้องเป็นคนที่จิตใจดีและเป็นคนฉลาดนะคะมีความอดทน นะคะสัญลักษณ์ Infinity บนหัวเนี่ยนะคะก็คือ คุณจะต้องเป็นอย่างนั้นนะคะถึงจะเอาชนะคนคนนี้ได้แต่ถ้าเกิดเหมือนกับว่าเขาเนี่ย เป็นอย่างนี้มานานแล้วมันเบื่อแล้วอ่ะฉันไม่ไหวแล้วนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราก็ทนมานานแล้วอ่ะ ยูเรนัสมาแล้วนะคะเหมือนกับว่าเราจะไม่ทนในสิ่งที่เราไม่น่าจะทนมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรักการงานเกิดขึ้นนะคะ คนพฤษภไม่อยากเปลี่ยนหรอกแต่ถึงเวลานะคะถ้าเกิดมันไม่ได้ดี จักรวาลไม่สามารถจะเปลี่ยนอะไรที่มันดีที่มันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะ ให้ไปจากคุณได้แต่ว่าถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ เหมาะสมกับคุณมันไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะคะมันก็ถึงเวลาที่มันจะต้องไปตามกาลเวลาของมันนะคะ และนี้ไพ่ใบสุดท้าย อยากจะให้คุณโฟกัสที่คนธาตุไฟเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็น partner หุ้นส่วนเก่าๆเพื่อนเก่าๆนะคะเขาอาจจะมาช่วยเหลือ support คุณหรือจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่เหมือนกับว่าจะตัดสินใจ เหมือนกับว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ยก็คือจะทำทั้งเรื่องการงานนะคะจะตัดสินใจเนี่ยก็คือทำได้ก็คือ ถ้าเกิดในเรื่องของความรักก็ ลักษณะธาตุนะคะก็จะเป็นธาตุไฟก็คือเป็นคนเมษสิงห์ธนูนะคะก็คนราศีสิงห์ก็โดดเด่นเป็นคนเมถุนก็ได้ กรกฎก็ได้นะคะด้วยไพ่ The Chariot สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็อย่างที่บอกว่าจะมีคนเข้ามานะคะ ก็เป็นลักษณะตามราศีธาตุที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะคะก็ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ก็ไม่มีแล้วนะคะก็สำหรับเดือนเมษายนนะคะก็ขอบคุณมากๆถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะขอบคุณมากๆค่ะ